กับวันนี้ได้รับพัสดุหนึ่งกล่อง ส่งมาถึงยังหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดปงชัย ตำบลบ้านสามอำเภอเจ้าห่มลำปาง จากคุณโยม ศศิวิมลเกียรติธร บึงกลุ่มกรุงเทพ ส่งมาเดี๋ยวแกะดูข้างในว่าเป็นอะไรกันนะครับ ครับก็เป็น เบาะนั่งสำหรับนั่งสมาธิ ในโอกาสต่างๆที่หลวงปู่จะใช้ไป ธรรมจาริกหรือว่า ไปธุดงค์ต่างๆเนาะแล้วก็เสื่อผืนรองเท้าสำหรับ หลวงปู่ ที่ใช้เดิน ธรรมจาริก ในถนนที่เป็น ลาดยางหรือถนนคอนกรีตอาจจะมีความร้อนก็มีรองเท้ายางมาถวายหลวงปู่สำหรับเดินทาง และอีกชิ้นหนึ่งสำหรับน้องเหมียว เป็นของเล่นสำหรับน้องเหมียว เดี๋ยวก็จะให้เขาเล่นเลยตอนนี้เขาก็นั่งรออยู่ตรงนี้แหละ สำหรับน้อง สีทองเล็ก สีทองเล็กนั่งรอหลวงปู่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะให้เขาได้เล่นละ <laughs> นี่เริ่มสนใจแล้วครับ น้องเหมียวเริ่มสนใจแล้ว อยู่ตรงนี้เนาะ เริ่มสนใจแล้ว น้องเหมียวขอบคุณ FC ให้ลูก น้องสีทองเล็ก สีทองเล็กขอบคุณ FC สิครับ ขอบคุณ FC สิคะ ครับน้องทองเล็กได้ของเล่นใหม่แล้ว วันนี้ก็ ไม่ต้องง้อพี่คนไหนแล้ว น้องเล็กขอเล่นไปก่อนเนาะ <laughs> อุ้ยล้มละ <laughs> เริ่มสนใจแล้วเดี๋ยวพี่ๆก็เห็นเขาก็มาแย่งเล่นแล้วนะ พี่ก็เห็นก็จะมาแย่งเล่นนะ ของเล่นชิ้นใหม่ คุณโยม ศศิวิมลเกียรติธรส่งมา <laughs> น้องทองเล็กเล่นใหญ่แล้วชอบแล้วชอบแล้ว ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมพร้อมครอบครัวญาติมิตร จงพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ทุกประการเทอญ ตอนนี้ก็ดูน้องๆ ทองเล็กเล่นไปก่อนเนาะ น้องทองเล็กเล่นไปก่อนเลยโอ้ยชอบใจแล้วชอบใจแล้วไม่เหงาแล้ว ไม่เหงาแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปกวนหลวงปู่แล้วเนาะ เล่นคนเดียวก็ได้ เล่นคนเดียวก็ได้ไม่ต้องไปกวนหลวงปู่แล้วหลวงปู่จะได้ทำงานได้นะ เดี๋ยวพี่เขารู้เขาจะมาแย่งเล่นละ <laughs> พี่มาแย่งเล่นแล้ว พี่มาแย่งเล่นด้วยละพี่มาขอเล่นด้วยแล้ว